เคยสงสัยกันไหมคะว่าระหว่างการผสมเทียมหรือการผสมจริงนะคะของหมูนั้นนะคะ แบบไหนดีกว่ากัน อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้นะคะไปรับชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลินะคะ หลายๆคนนะคะที่เลี้ยงหมูทั้งใหม่และก็เก่านะคะ ก็ยังสงสัยในคำถามนี้นะคะ ที่ว่าระหว่างการผสมเทียมและการผสมจริงแบบไหนดีกว่ากันนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าปัจจัยนะคะที่มีผลต่อการผสมติดของแม่พันธุ์นั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยอื่นๆอีกมากมายนะคะ อาทิเช่น ตัวพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์เอง เรื่องโรค คนปฏิบัติงาน การสูญเสียลูกระหว่างอุ้มท้อง และก็เป็นช่วงแม่พันธุ์นะคะ ให้ลูกคอกแรกบ้าง และก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมในการผสมพันธุ์นะคะ อีกอย่างนะคะก็คือเรื่องฤดูกาลค่ะ เห็นกันไหมคะว่าเยอะมากจริงๆนะคะ มาริเลยคิดว่าจะมาเปรียบเทียบเป็นข้อๆนะคะ ให้กับพี่ๆได้รับชมนะคะ จะได้เข้าใจง่ายๆกันดีกว่าเนาะ จะได้ช่วยในเรื่องการตัดสินใจนะคะ ว่าพี่ๆชอบแบบไหน หรือสะดวกแบบไหนนะคะ มาเริ่มที่การผสมเทียมนะคะ และนี่นะคะก็คือข้อดีของการผสมเทียม คือสามารถลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงพ่อพันธุ์ หรือที่เรียกให้เข้าใจง่ายๆนะคะ คือไม่ต้องเลี้ยงพ่อพันธุ์เองภายในฟาร์ม จะช่วยลดนะคะ ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ได้ หากเราต้องการใช้งานสามารถเลือกซื้อนะคะ น้ำเชื้อพ่อพันธุ์ตามฟาร์มที่เราเชื่อถือและถูกใจได้เลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ เราสามารถขยายพันธุ์ได้ในระยะเวลาอันสั้นนะคะ เนื่องจากพ่อพันธุ์หนึ่งตัว เรานะคะรีดน้ำเชื้อเข้ามาเจือจางนะคะ กับสารเลี้ยงเชื้อ จะสามารถนะคะ ผสมกับแม่พันธุ์ได้มากกว่าหนึ่งตัว โดยที่การผสมจริงนะคะ พ่อพันธุ์จะผสมได้แค่หนึ่งครั้งต่อเจ็ดวันหรือสิบสี่วันนั่นเองค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับอายุของพ่อพันธุ์นะคะ ที่นำมาใช้งานอีกด้วยนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือข้อดีของการผสมเทียมค่ะ และก็มาดูข้อเสียของการผสมเทียมกันบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ซึ่งขั้นตอนการผสมเทียมนะคะ ก็มีเยอะมากนะคะ ในการรีดน้ำเชื้อ และก็ผู้ปฏิบัติงานนะคะ ก็ต้องมีความชำนาญ อุปกรณ์นะคะ ในการผสมนะคะ ก็ต้องสะอาดทุกขั้นตอนนะคะ และต้องเก็บรักษาน้ำเชื้อให้ดีนะคะ หากเก็บไม่ดีตัวอสุจิตายนะคะ ก็คือเสียน้ำเชื้อนะคะ ทิ้งฟรีๆเลยค่ะ แต่ถ้าหากเราซื้อมานะคะ ก็ควรเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสม พอจะใช้งานนะคะ ค่อยนำมาวอร์มหรือมาอุ่นก่อนใช้งานนะคะ ข้อที่สองนะคะ เรื่องการจับสัตว์แม่พันธุ์นั่นเองค่ะ ต้องจับสัตว์ให้นิ่งจริงๆนะคะ ถ้าเป็นมือใหม่ เรื่องนี้นะคะ อาจจะค่อนข้างยากไปนิดนึง แต่ถ้าหากเราทำการผสมนะคะ โดยที่แม่พันธุ์ยังไม่นิ่งนะคะ ตอนเราสอดเดือยเข้าไปนะคะ มดลูกของแม่พันธุ์นะคะ มันยังไม่เปิด แต่เราก็ยังสอดเดือยเข้าไปนะคะ อาจจะทำให้มดลูกนะคะ เกิดการอักเสบ และมีหนองออกมานะคะ หลังจากที่เราผสมนะคะ ผลเสียนะคะ คือตามมาเยอะมาก และนี่นะคะก็คือข้อดีข้อเสียของการผสมเทียมค่ะ และไปดูข้อดีข้อเสียนะคะ ของการผสมจริงกันบ้างค่ะ เริ่มที่ข้อดีของการผสมจริงนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ หมูพ่อแม่พันธุ์นะคะ มีการเล้าโลมซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มีอารมณ์ร่วมนะคะ เลยทำให้การผสมจริง ทำให้พ่อพันธุ์นะคะ มีความฟินนะคะ มากกว่าการผสมเทียมค่ะ เพราะจะทำให้น้ำเชื้อที่หลั่งออกมานะคะ นั้นมีปริมาณมากนะคะ ถึง สองร้อยถึงห้าร้อย ซีซี กันเลยทีเดียวค่ะ ข้อที่สอง อัตราการผสมติดค่อนข้างสูงนะคะ เนื่องจากนะคะ หมูพ่อพันธุ์หลั่งน้ำเชื้อออกมาเยอะนะคะ แล้วก็ยังสามารถผลิตเม็ดสาคูมาปิดบริเวณของมดลูกไว้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเชื้อนะคะ สามารถไหลย้อนกลับนะคะ และนี่นะคะ ถือว่าเป็นข้อดีของการผสมจริงเลยค่ะ เอาละค่ะ มาถึงข้อเสียของการผสมจริงแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คือเรื่องโรคนะคะ ก็คือการที่พ่อพันธุ์นะคะ ตระเวนออกนอกพื้นที่นะคะ อ่า ไปผสมหมูแม่พันธุ์ตัวนั้นบ้าง ตัวนี้บ้างนะคะ มักจะนำพานะคะ สิ่งที่เรียกว่าโรคนะคะ เข้ามาในฟาร์มของตัวเอง โดยเฉพาะโรคระบบทางเดินสืบพันธุ์นะคะ แล้วก็การแท้ง แล้วก็เป็นหนองนะคะ เป็นต้นเลยค่ะข้อที่สองนะคะ คือความเข้มข้นของตัวอสุจิ เรื่องนี้นะคะ เป็นสิ่งที่มารีพูดบ่อยมากในคลิปก่อนๆนะคะ เรื่องความถี่ในการใช้งานของพ่อพันธุ์ หากนำไปผสมวันเว้นวันนะคะ หรือว่าใช้งานเขาหนักเกินนะคะ เป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ว่าความเข้มข้นของตัวอสุจินะคะ จะลดลง แถมจะไม่แข็งแรงอีกด้วยนะคะ ทำให้อัตราการผสมติดต่ำนั่นเองค่ะ และข้อที่สามนะคะ อสุจิที่พ่อพันธุ์นะคะ ทำการผสมแม่พันธุ์ไป จะรู้ได้ยังไงว่ามีชีวิตนะคะ นี่คือคำถามเลย มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ ที่หลายๆคนสงสัยนะคะ เพราะตัวมารีเองก็ยังสงสัยนะคะ ว่าตัวอสุจินะคะ ที่หลั่งออกมาจากพ่อพันธุ์นะคะ โดยตรงไม่ใช่ว่าจะมีชีวิตตลอดนะคะ หากอยากรู้นะคะ เราจะต้องรีดน้ำเชื้อนะคะ แล้วมาส่องดูนั่นเองค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะของผลเสียในการผสมจริงนะคะ ก็คือข้อที่สี่นะคะ แม่พันธุ์นะคะ เกิดการบาดเจ็บในระหว่างการผสมพันธุ์นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ จะต้องเจอเรื่องนี้อยู่บ้างนะคะ อย่างเช่นนะคะ อาจจะทำให้เรานะคะเสียแม่พันธุ์ไปได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ก็อย่าลืมตรวจสอบเรื่องขนาดตัวนะคะ ของพ่อแม่พันธุ์ก่อนด้วยนะคะ ว่าเขาเท่ากันไหม แล้วก็เขาไหวหรือเปล่านะคะ ถ้าหากไม่ไหวนะคะ ก็อย่าฝืนเลยค่ะ สงสารเขานั่นเองนะคะ และนี่นะคะก็คือข้อดีข้อเสียของการผสมเทียมและการผสมจริงของหมูนะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะว่าชอบแบบไหน แต่ถ้าหากถามมะลินะคะ มะลิชอบแบบการผสมเทียมค่ะ พอที่ฟาร์มก็ใช้วิธีนี้อยู่นั่นเองค่ะ ขนาดว่าฟาร์มของมะลินะคะ มีพ่อพันธุ์เองนะคะ อ่า โดยความรู้สึกส่วนตัวนะคะ คิดว่าปลอดภัยจากโรคนะคะ ที่ติดต่อกันทางระบบสืบพันธุ์หรือสัตว์คัดหลั่งต่างๆนะคะ แล้วก็สะดวกในการใช้งาน เราสามารถเลือกซื้อ อ่า น้ำเชื้อพ่อพันธุ์สวยๆที่เราชอบนะคะ แล้วก็ อ่า อีกอย่างนะคะ คือกลัวแม่พันธุ์นะคะ ได้รับบาดเจ็บนะคะ แข้งขาหักนะคะ เพราะพ่อพันธุ์นะคะ คือตัวค่อนข้างใหญ่ ก็คือแบบหลายๆอย่างนะคะ รู้สึกตอบโจทย์กับตัวเองนะคะ มะลิเลยเลือกวิธีนี้ค่ะ แต่ไม่ได้ชักชวนให้ต้องมาใช้วิธีนี้ตามนะคะ สองวิธีนี้นะคะ พี่ๆสะดวกแบบไหนก็ได้หมดเลยค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าพี่ๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะอัพคลิปช้าไปนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะคะ กดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อไปนะคะ ของมะลิด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ